เหมือนแกอยู่ในภวังค์แกกำลังอยู่ในหัวตัวเองเว้ยเพลงเนี้ยแบบ Feels around me เข้าใจปะใช่ไหม I believe แล้วท่อนท้ายแล้วยิ่งท่อนท้ายอ่ะฮะ
มอนิเตอร์ดังใช่ปะ
ยังนิ่มไป
ใช่นิ่งไป
ดูลุคทาทาดิเขาเต้นเซ็กซี่ป่ะ
พี เอดังได้ยินพี เอ ชัดมาก
เซ็กซี่นะ
เออเขาเต้นเป๊ะป่ะ
มอนิเตอร์ก็ก็ก็ดังแต่ว่าไม่ไม่ดังจนหวึง
ทาตัวไม่ไปแต่
และอีกอย่างหนึ่งคือ
คือแบบทุกอย่างโอเคมาก
ยิ้ม เพลงแบบ
ไม่ได้ยิ้มแบบไม่ได้ยิ้มคิดถึงนะนะ
happy แล้วเขาให้เล่นเลยป่ะ ฮะ วิ่งได้ป่ะ ซัดเลย ต้องซัดเหมือนมีคนดูพี่
มุกอะตามปกติก็เซ็กซี่แล้วลองแบบทำตาตาโตๆหน่อย
ว่ามาดูผู้บริหารมาดู เวลามึงร้องเพลง
ความรู้สึกที่แบบเฮ้ยแบบแบบอ้ายแบบรักผู้ชายคนนี้มากอ่ะ แกเคยเป็นไหม
จินตนาการเป็นหน้าพี่ก็ได้
โอ้หน้าแกล้อไม่ออก
เออ
หล่อมากความรู้สึกแบบ แบบไม่ไหวแล้วต้องแบบบอก
แล้วคือตัวจะระเบิดแล้วตัวจะระเบิดเป็นไฟแล้ว
ช่างมันเถอะ
จะเป็นหวัด มาแล้ว
มันหลับไหม
เพลงเพลงที่มันดูแบบ เพลงใหม่หน่อยเพลงที่มัน in love in love อะ
น้องพร้อมไหม
สวย
พร้อมเลย พี่ก็โอเค โอเคมั้ง
ไม่รู้ว่าเป็นไทยหรือเปล่าแต่ว่าท่อนฮุกก็เป็นฝรั่ง
ตอนที่แบบ Would this be the night I waited for แบบเซ็กซี่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่ This แบบมันเป็นคืนที่เราฉันรอคอยมาตลอดอะไรเงี้ย จะอยู่กับเธออะทั้งคืนเลยนะ
ทั้งคืนทำอะไรวะ
รู้ดียิ่งกว่าใครรู้ใช้ไม่เป็น
ไม่ชอบตาพี่ตูนอะเวลายิ้มแล้วเป็นสระอีจริงๆนะ
ไปเริ่มมาแต่ละอีก
เป็นสระเอีย
คิดว่าคิวสระเอียพี่สระเอียยืน
ดีหรอไม่ดีนะ
ไหนยิ้มดิ
ดี
เหมือนทิฟฟานี่เลยป้ายิ้มแล้วตาแบบ
ใช่เหมือนทิฟฟานี่ทิฟฟานี่น่ารักมาก
ยังไม่เลิกทิฟฟานี่ยังไม่เลิกทิฟฟานี่เดี๋ยวก็โดนอีกอะ
ไม่มัน ไม่พูดดีกว่า
อืม น่ารักอ่ะ จะออกแนวประมาณแบบน่ารักน่ารักอ่ะ
จะทิ้งให้เธอ
เขาอย่างที่ต้องการไม่ต้องขอฉันก็ จะรักเขาก็เข้าใจ ได้จะยากอะไร เขาแค่หัวใจ
มุกลองก้มหน้าแล้วก็แบบมองดิ ลองก้มหน้าแล้วก็มองมองกระจกตัวเอง
มองแบบยั่วผู้ชายคนอื่นมา อะไรนะไม่เคย
ไม่เคยทำ จ้ะ
เจมนั่งลง ยั่วพี่ยั่วพี่ยั่วพี่
ทำตามปกติลองลองตามปกติดิ เอาลงมาหน่อย
ได้ไหม
ทำได้ ไม่มีใครทำไม่ได้หรอก
ลงไม่ให้ลงหยีลงแบบ ลงแบบเหมือนจะหลับตาธรรมดาแต่แค่ลงแบบ
ตาปลือปลืออ่ะ
ห้ามกินวันละกี่เม็ดอะ
กินได้
ไม่ปืนขนาดนั้นดิ
อันนั้นหลับแล้วลูกหวยหวยติดอันเนี้ยมาก
ลงมาเดียว
กินมาแบบจะเป็นปีแล้วอ่ะ
เหมือนเว
ทำไปสิมุกโดนทำไปสิ
ทำไม่เป็น
จบเลย
ทำตา มันต้องเพเยอปากเว้ยเวลา
เซ็กเสื่อม
อะไรนะ
เซ็กเสื่อมไม่ได้สิ
ตาบคุณ ไม่น้ำทำตาเซ็กซี่ดิ
โอ้ตาน่ากลัวมาก
เออ อันนั้นคือจบเลยค่ะ
แต่แทนที่เขาจะเดินเข้ามาเขาเดินหนีอ่ะ
เดินไปเลยอ่ะ เหมือนผีวันนั้นที่น้ำทำทำนี่ทำใหม่ดิลำด้วย ยิ้มยิ้มแบบยิ้มอย่างเงี้ย น่ากลัว
หน้ามันมี baby fat เยอะเว้ย
เออ
ฮะหน้าอะไรนะ
มันไม่ใช่ baby fat อะ
มันคือไขมัน
เท่อะ ทำไม่ได้หรอ ลองโยนไงโยนอย่างนี้ธรรมดาฮะ
เดินออกเลยครับน้อง
แล้วพี่อันเล็กพี่ขอบคุณ
โหพังพัง โหเครื่องออกจากสวยโห โห โห โห
อุ้ย
ที่เรียนเนี่ยวันนั้นมันปากกามันหาย
ไม่ต้องขอฉันก็จะขอให้
ไม่ต้องขอฉันก็จะดำให้ไม่ต้องขอจะซื้อไม่เพลงนี้ไม่ต้องขอจะซื้อให้
นี่สมมตินะ ไม่ทำตามนั้นได้ยัง เอาเลยหนึ่งสองสาม ทำแบบแม็กบอกว่าแม็กเนี่ยเป็นแม็กฟังแม็กเป็นแฟนมุกแม็กก็มีคนอื่นแล้วแม็กแบบเลวเลวทรามต่ำช้ามากเลวที่สุดในปัตตภีเลย
ไม่ไม่ต้องขอจะซื้อให้ โอ้
มุกโกรธแค้นมากมุกโกรธที่สุดในโลก
อันนี้แสดงใช่ไหมอันนี้การแสดง
อะไร หนึ่งหลับตาก่อน แม็กเลวที่สุดในชีวิตแล้วเป็นผู้ชายที่แบบหลอกมุกทุกอย่างเลย หลอกเงินด้วยหลอกเงินด้วยเออประมาณนั้นมาเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเลย
มุกขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยทุกวันเลยแต่มีคนอื่นอีกแต่มุกก็ยังรักอยู่เริ่ม ไม่ใช่ตา
ตาเดิมหมดเลย
โอ้
นี่ดูดูดู
ยิ้มด้วย
นี่เดี๋ยวพ่อ acting จะทำให้ดู
บอกมาเอาไง
มุกเนี่ยเป็นแฟนปอน แล้วปอนเนี่ยเลวที่สุดในโลกไอ้คือคน มุกแบบไปมีคนอื่น ทุกอย่างเลยปอนทุ่มเททุกอย่างเลยอ่ะทำไมมุกทำอย่างนี้อ่ะ เสียใจที่สุดในชีวิตเลยเริ่ม
ทำไม่ได้มุกไม่เคยทำร้ายเราฮะ
เออก็คนที่เคยทำร้ายเรา
ก็คือเรา ไอ้ไอ้ไอ้ว่างงคุณนี้
นี่ว่าใครเนี่ย
วาดได้เฉยโครงหน้า
เหมือนพี่เมย์เลยอะ ทุกวันเราวาดรูปทุกคนเก็บไว้ด้วยอยากรู้ว่า ทุกคนเลย
เป็นก้างปลานะ
เพื่อนน้องชอบดูการ์ตูนนะก็ชอบว่า อย่าตกใจนะเรื่องความสวย นะ น่าเกลียดบอกแล้วเป็นก้างปลาช่วยเหรอ
โอ้โหวีสี่อ้วนใช่
ว่ากลางๆไง มัน character ไง
นี่ เดี๋ยววาดเดี๋ยววาด
พี่แม็กอะไรวีหกตัวฟู
ไหนไหนไหนวาดวาดทุกคน
เป็นไงเฮียเฮีย
เท่เท่เดี๋ยววาดทุกคนวาด
พี่ว่าน้องนี้ว่าน้องนี้น้องว่า
นี่ไงมุกปิดปากไง
วาด V V สี่ V ห้าดิ V หกใกล้กอดคอกันสามคน
เออ
เอาแบบเป็นการ์ตูนเนาะ
ว่าเป็นเปล่า
เป็นการ์ตูนเป็นการ์ตูนไม่ต้องเหมือนขอแบบ character เด่นชัดเนี่ย
เนี่ยอย่างฟิวหน้าเหลี่ยมนะ นะ หมวยอ่ะ นี่เวย์เอ้ยเอปูนะโยนไม้อะเนี่ย วีเจ็ดร้องไห้ไหม อ่ะอ่ะ แม่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยววีห้าคืออะไร วีห้าคืออะไร
ใครคือวีห้าพี่เนี่ยอ๋อกีตาร์
น่ะถือกีตาร์ไง
อ๋อดูหัวหัวหัวกลม
วันนี้กีตาร์เหรอ
เอาว่าชิวๆไง
เฮีย โอ้โหหล่อวะ ว่าแบบสามคน กอดคอกันเนี่ยอันนี้ถือกีตาร์โอ้โหหล่อเลย
ก่อนต้องยิ้มหวาน
อย่าหลับนะวอร์มเสียงใหม่นะ
จริง
จริงนะ
เฮ้ยยิ้มเหมือนนะ
เอางั้นหลับเลย
เฮ้ยเหมือนด้วย
น้ำผมอะ
พี่อยากขยับ
เดี๋ยวนี้ที่เรา
ผมถือกีตาร์นะ
โอ้โหได้
ใส่หมวกไอ้ไอ้ตาแพนด้าด้วย
แต่ตรงนี้ ยืมโมงเนี่ย
ก็มันดูไม่ไม่ไม่พยายาม
นอนนะ อ๋อโทษครับไม่ขยับละ
เหมือนพี่
นี่ใครพี่เมย์ห้าเหลี่ยม
มาแล้วโอเค ไปแล้วปิดไปแล้ว พี่โอเค พี่มันจะเปลี่ยนอะไรแก เอาเลย เอาฟิลยังไม่มา กินนะคล่องๆหน่อยเดียว
คือแบบ ทเวนตี้วันน่าจะมาแบบสักปลายปีไปเลยอะจะได้แบบไปดู อะไร
กลัว
เรื่องพอตื่นเต้นนะง่วงนอนตลอดเลย
เดี๋ยวโดนหัวเอง เอาเกินครึ่งแก้วมาหน่อยนึง ต้องบอกพี่เขาก่อนจะไปไหนอะ
เอาเลยครับเอาเลย
จะไปเติมเหรอ
ต้องบอกพี่เบียร์ก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเติมน่าจะกินข้าวแล้วเนี่ย
ไม่จะเอาไปร้อง
ไป ทำให้น้องหน่อย
ใช้พี่เขา
ทำให้น้องหน่อย
อันนี้ต้องต้องบล็อกเลยวะต้อง blocking เลยปะ
ไม่ไม่
ออกได้ไหม
ยืนยืนวิ่งเฉยๆไอ้ยืนยืนยืนร้องเฉยๆเหรอ
sound check sound check มันร้อนไปปะ เอามาเยอะอะ แกถ้าแกเอาน้ำแข็งมาคบมันจะหายปะ ไม่หาย
แกงเห็นไงวะ
เลขเจ็ดอะ
ใช่ไหมใช่ไหมน่ะ คอควายไหม
สามเซียน
คอควายไหม
ไม่มี
แก๊งไม่แก๊งนี่
สามเซียน
แก๊ง
โหไม่ทันแล้ว
ไม่ทันเจ้าพ่อไปกินผักตบ
ไม่ทันแล้ว สามเซียนเจ้าพ่อผักตบ
เฮ้ยสามเซียนเจ้าพ่อผักกระเฉดกระเฉดดีกว่า มันกว่า
ไอ้ ถ่ายถ่ายเลยเอามาถ่าย
หน้าเป็นแบบตัวการ์ตูนนี่นะ ต้องมีแสงไหม โอ้
เจ้าพ่อผักกระเฉด
ไอ้ดำ
ไม่เห็นวาดน้องเลย
รู้ไหมว่าทำไม
ทำไมน้องหลับ
รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือน
บาย
รู้ไหม
โอเค
ไอ้มุกมันกวน ดำแล้วยังกวนอีก
ดัง โอเค
ดีนะสวยให้อภัย
ใครที่ซ้อมแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าว ซี พี เซเว่น ที่จะให้เข้าได้แค่ห้องกินข้าว
ทุกคนครับได้แค่ห้องกินข้าวนะ
ห้องกินข้าวกับห้องน้ำ
โอเค
เข้าได้นะครับทุกคนเข้าใจนะครับ แยกเลยครับใครที่ซ้อมเสร็จแล้ว
ครับ อ่ายังไม่ได้ถ่ายเลย
พี่แพ้จันนอน
ห้องน้ำกับห้องกินข้าว